เอาละครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่ไม่เกียรติและที่ เกียรติทุกท่านด้วยนะครับมาผมก็จะมาเล่นเกมศุกร์13
I gotta find the others.
ฟันหวานเฮ้ Friday 13 ของเจสันวอฮีนะจ๊ะฆาตกรจอมโหด คือผมเห็นเขาฮิตกันผมเลยมาลอง เล่นดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ผมก็ลองเล่นไปรอบสองรอบแล้วแหละนะ ก็ยังไม่คล่องดี หยิบไม้มา จ้ะ นี่คือโรงนาในตำนานใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเราต้องหาของให้ได้มากที่สุด นี่คืออะไรจ๊ะ อ๋อแอบ ผู้ใดอะ กลัวอะไรมาถึงก็ฟาดเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดินเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ อะไรอ่ะนี่อะไร ไม้ แมว เราต้องยะเนิบๆนะครับเพื่อไม่ให้ เจสันมันรู้ มันมีอะไรในโรงนาบ้างเนาะ เอา เข้าสิอีหนู โอเค ไม่มีอะไรในกอไผ่นะ เปิดไฟไม่ดีเปิดไฟแล้วเดือซวย ในเมื่อไม่มี มีกันอยู่แค่นี้แหละครับเล่น <laughs> อยากเป็นเจสันอ่ะ อันนี้อะไรวิทยุ เอ้ยอะไร เฮ้ยแบตเตอรี่ เจ๋ง ทีนี้เราก็ ไปที่รถสิจ๊ะ เราต้องยะเนิบๆไป วิ่งละไอ้ห่ากินเอ้ย วิ่ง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 แล้วก็หยุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย็นไว้โยม เสียงจะเลอะทึกไปไหนนี่ อย่าเพิ่งมานะ พี่เจอย่าเพิ่งมา ยะเนิบเนิบไปนะจ๊ะ ฮะ แวบ โอ้ยเอาใหม่ใหม่ เก็บ เก็บ เก็บโอ้ยแม่งจริง แม่นแม่นน้อยแม่นแม่นน้อยเอ้ยอะไรวะ อ๋อ โอ้ยชิบหายอย่าเพิ่ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ผมเพิ่งมา เล่นอีเอือโอ้ดูมึงสับ ทีเดียวกูก็ตายแล้วแม่ย้อย เฮ้ย นั่นแหละฮะท่านผู้ชม <laughs> ผู้เล่นยังไม่ถึง15 นาทีเลยอีบ้าเอ้ย ตายยังเขียด เฮ้ย ดูแต่ละคนสิ โอเคไหนๆก็ตายแล้วเดี๋ยวขออีกรอบนึงแล้วกัน <laughs> อะไรวะเล่นทีไรแม่งตายคนแรกทุกที อุตส่าห์โชคดีหาแบตเตอรี่เจอเอาละ เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่ มาเอาละ
Did anyone else get away?
มากันอีกรอบเมื่อกี้ตายเร็วเกินรู้สึกว่ารอบนี้ผมจะเจอเจสันตัวอะไรวะ ตัวพิเศษหรือเปล่า <laughs> ทำไมตัวมันติดไฟอ่ะเจสันเอ้ยไปด้วยกูไปด้วย เอาอีห่า ไม่ให้กูไปด้วยอีกรอบนี้ครับเราจะรอดนะฮะ ในสถานที่แปลกๆ เดี๋ยวนะ เฮ้ยตรงนี้มีธนู ใช่ไหม ตรงไหนมีธนู โอ้ย ธนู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  เฮ้ย วันนี้มันลานธนูนี่หว่านึกว่ามีลูกธนูให้ ชีชีคาคามาไกลๆแล้วอย่าพึ่งนะ กูไม่เอาคนแรกแล้วนะ กูต้องค่อยๆยะเนิบๆไปแล้วกัน ไม่มีอะไรให้เลยเหรอวะ โอเค เราต้องทำยังไงทีนี้ด่านนี้ เอา หาเก็บแผนที่ก่อนเว้ย ยังไม่มีอะไรวิ่งก่อนยัง วิ่งก่อนนะจ๊ะ โอเคอีนี่วิ่งอึดเว้ย วิ่งเสร็จแล้วก็ผ่อนนะจ๊ะ เจออะไรบางอย่าง มันคือกิ่งไม้ เก็บมาไว้ก่อน เนี่ย เอาไว้แคะฟันเจสันมัน <laughs> เอาละ บ้านหลังแรก เปิดแบบยะเนิบๆ เอ้ย ปิดแบบยะเนิบๆมีกับดัก โอเค แล้วก็วางแบบยะเนิบๆตรงนี้ เอ้า กูไม่ได้จะล็อก ชีชีคาคา เอาแล้วมันใช้ไงอะ เอาเดินไม่ได้แล้วอะโอ้ โอ้ รู้สึกว่ามันช้า กระตุกเป็นเจ้าเข้า มีอะไรเก็บไหมอะ ขอเก็บหน่อยนะ ของว่างครับ ต้องหาเก็บของให้ได้ก่อน นี่ ขอแผนที่ เอ้ย ขอแผนที่ โอ้ย บ้านนี้มันไม่มีอะไรดีได้ไงวะเก็บไม้มาหนึ่ง จ้ะ แล้วออกหลังบ้านดีกว่า Hello Jason ไม่มีแผนที่นี่ก็ไปไม่ถูกเลยเนี่ย อันนี้อะไร คืออะไร ไม่รู้ เปิดประตู เสียงอย่าเพิ่งระทึกปิดประตู เช็ด เปิดลิ้นชัก เอาเปิดสิครับ ไม่มีอะไรเลย ดีมากมีใครตายยัง เอาทำไมเหลือคนแค่นี้เลย โอเคไม่เป็นไร เราจะมาเอาชีวิตรอดกันให้ได้ เฮ้ยไม้เป็นบอลดีกว่า ให้ยับ เสียงมันอยู่ใกล้ๆ ชี้ชี้ค่าค่ามาแล้ว ไม่มีแผนที่อะเลยไม่รู้ต้องโอ้ยแม่งตกใจเสียงไอ้ห่ากิน อยู่ไหน อย่ามาเลยนะ อย่านะ งานนี้กูต้องรอดอะขอบอก เจอรถเจอรถเจอรถละเจอรถละ เจอรถแล้ว ตามมาตรฐานผมว่าเจสันน่าจะ ดักอยู่แถวรถนี่แหละวะ ใช่ไหม ไม่รู้ใช่ไม่ใช่ โอ้ยโอ้โอ้เสียงชิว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 อะไร อะไรชิวชิว ตกใจหมด อ้าว เหลือแค่นี้แล้วอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนมันออกกันไปเรื่อยๆเลยเว้ยหลุดกันบ่อยอะ เปิด แล้วก็ปิด ทำไมด่านนี้มันแหลกจังวะ เราต้องย้ายเนิบๆอย่าให้ใครรู้ เฮ้ย ไม่มีของให้จริงเหรอเฮ้ยเจอน้ำมันเจอน้ำมัน ชิบหายแล้วหยิบน้ำมันแล้ว โอ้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 อยู่คู่กันอยู่คู่กัน เอ้ยเชย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รู้แล้วน้ำมันอยู่บ้านหลังไหน เดี๋ยวกลับมาเอาเฮ้ยเดี๋ยวดูของก่อน ขอแผนที่ ขอแผนที่ เปิดที่ฮะ โอเค มันแหลกเยอะมากนะ กระตุกกระตุกกระเอ้ยเจอแล้วเป็นที่ เจ๋ง กลับไปที่รถก่อน อย่าเด้อ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ทำไมหน้าตาเจสันตัวนี้มันโหดจังวะ ตาเป็นไฟสีแดงด้วย ผมมือใหม่หัดเล่นนะจ๊ะ กูวิ่งไปที่รถละกูวิ่งไปที่รถละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมเจอมันแล้ว ผมเจอมันแล้ว นั่นน่ะมันยืนอยู่นู่นน่ะ มันยืนอยู่นู่นน่ะ โอ้ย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 มันเอากูแน่มันเอากูแน่ โอ้ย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  ฮึบ นิ่ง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  นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่นไง ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหาเลยแล้ว ว้าว ทำไมเจสันตัวนี้หน้าตามันโหดจังวะ อย่ามายุ่งกับกู เอ้าสะดุดอีก อุ้ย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  อุ้ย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 ซิกแซกซิกแซก อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อย โอ้ยสะดุดสะดุด เชี่ย อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา เย้ย อีกแล้วโอ้โห บอกให้เลยว่าเจสันตัวนี้โหดมาก ตายอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่เคยได้ดีเลย มีเจสันตัวแบบนี้ด้วยเหรอวะ คือว่าผมยังไม่เก่งเนาะเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ มาอีกรอบนึง ไม่ได้เป็นเจสันสักทีเลยเว้ย รอบก่อนหน้านี้แม่งเจอเจสันแม่ง ตัวแดงเถือกเลยโคตรน่ากลัว ยะเนิบเนิบไปนะจ๊ะ ทำไงถึงจะไม่ให้เกิดเสียงวะเวลาเดินอะ อย่างนี้เหรอ เอ้ยมีใครเดินเข้ามา สองคน พวกเราหรือเปล่า โอ้โห คนตั้งเยอะแยะไม่ใช่กูตายคนแรกนะจ๊ะ ไม่เอานะ โอ้โหเชี่ยอยู่ข้างในบ้านแม่งเอ้ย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 หนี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  หนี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  วิ่งสุดชีวิตวิ่งสุดชีวิต โอ้ยสะดุดสะดุดสะดุด แอบหลังต้นไม้ นั่นน่ะมันอยู่ในบ้านอ่ะเจสันอยู่ในบ้านนั่นน่ะ ไปที่อื่นดีกว่าเว้ย ไปหลังนู้นดีกว่า อะไรเนี่ย ไปหลังนู้นไปหลังนู้นไปหลังนู้น ชา ประตูมีไม่เข้า กูขอเข้าหน้าต่าง เข้าเลยจ้ะ โอเค หาของสิครับรออะไร ตาเอ ของว่างยามดึก มาชิเต <laughs> เจสันก็เจสันนะวะ ในแผนที่ไอ้สามเหลี่ยมนี่คือพวกของเราเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงเหมือนมีใครโดนบีบคอตายอยู่แถวนี้ พร้อมสู้จ้ะพร้อมสู้ ฮะ แน่จริงอย่ามาด้วยแน่จริงอย่ามา อย่าเนิบเนิบไป อยู่ในบ้านนานๆไม่ได้ เพราะว่าอีบักเจสันมันรู้ โอ้มาชิเต้อีกแล้ว ออกดีกว่า เดินเที่ยวเดินเที่ยวเดินเล่น เดี๋ยวนะ เราไปหารวมกลุ่มกับเพื่อนๆดีไหม อย่าเพิ่งมานะพี่เจ เดี๋ยว อยากรู้ว่ามีอะไร แผนที่ก็ยังไม่ได้เก็บหากินเอ้ย อ้าว อันนี้มันแมปเดิมครั้งที่แล้วนี่หว่า <laughs> เราจะเลาะชายหาดไป เราก็เป็น ผู้หญิงใจกล้า หน้าดำเข้าไว้ เจสันเทียมาเลยเจสันเทีย ยังไม่มีใครเอ้ยฆ่าไปแล้วหนึ่งเหรอ โอ้พระเจ้า มันโหดร้ายทารุณซะเหลือเกิน แต่คิดจะฆ่ากูขอบอก ง่าย ยัง พื้นที่ยังเงียบสงบดี เฮ้ย มีอะไรเก็บไหมจ๊ะ อะไรวะ วอกกี้ทอกกี้ หยิบ เพื่ออะไร เฮ้ยเสียงชี้ชี้ข้าวๆมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นสติพี่สติ ชี้ชี้คอคอชี้ชี้คอคอ คงไม่มีใครมาหรอก เราจะอยู่ให้นานที่สุด เฮ้ย ลงเรือได้ไหมวะ น้ำมัน กับ ใบพัดเรือโอ้ยหากินเนื้อ โอ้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 ยโอ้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 ยมันมาอุ้ยโดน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  โดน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  วิ่งสุดชีวิต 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 มึงฟันดิไอ้ห่ากูกดฟัน โอ้เมื่อกี้กะจะเข้าไปบวกมาเลยเนี่ย โดนท้องน้อย โดนคอ เหยียบนมกูอีก แล้วก็ตายเร็วเลยครับ <laughs> ด้วยความที่อยากเข้าไปบวกมันโอเคนี่ก็เป็นครั้งแรกๆที่ผมเล่นเนาะเอาไว้เก่งกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะมาบวกกับเจสันแม่งเลยเขาบอกเจสันฆ่าได้ไม่ใช่นี่โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับด่าได้แต่เยอะเด้อ บาย